โอเคพี่พลอยครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งธุรกิจของเราที่มีมาแจก
ใช่ค่ะ ก็จะมีเอ่อเค้กของพลอยอยู่ในส่วนคาเฟ่ของเจฟเฟอร์นะคะ
เออ อันนี้คือเรายังไงคะ
ค่ะ
ไป
ก็มาติดต่อเองติดต่อเองค่ะ
ติดต่อไปยังเออ
ไปขายเองกับตัว
อืม
คือตอนนี้มีคนแบบพยายามแอบอ้างเอาชื่อ
เออ
ว่าพลอยขายเค้กแล้วก็บอกว่าอันนี้เป็นเค้กของพลอยอะไรเงี้ยไปขายก็รู้สึกไม่ค่อยดี เพราะว่าเราก็เหนื่อยพลอยขายเองทุกเจ้าอะนะคะ คือถ้าเผื่อว่าเจ้าไหนที่ได้เค้กไปแล้วบอกบอกว่าเนี่ยของพี่พลอยแต่ไม่เคยเจอพี่พลอยไม่เคยคุยกับพี่พลอยอันนี้แปลว่าไม่ใช่แล้ว
ค่ะ อย่างงี้เราได้รับ
ค่ะ
เออ
ความเสียหายมากน้อยแค่ไหนอะคะพี่พลอย
ก็เอาจริงๆมันมันก็เสียหายในด้านชื่อเสียงอะนะคะ ถ้าเผื่อว่าเขาไปทำอะไรที่มันไม่ดีไม่ถูกต้องขึ้นมามันก็แย่ แต่ถ้าเผื่อว่าเออเขาไปขายดีๆก็ไม่ไม่ไม่น่าจะเป็นไรแต่ว่ามันก็ไม่ควรนะคะ เพราะว่ามันก็ไม่ใช่ของเขาเนอะค่ะ
ค่ะอย่างงี้เรามีมาตรการ
ตอนนี้มี feedback มาทางเราไหมคะ ในเรื่องของแบบความเสียหาย หรืออะไรอย่างเงี้ย ว่าแบบใช่คุณพลอยหรือ
ก็ยังไม่มีค่ะ แต่ว่ามีจะมีแต่ว่าแบบเออรับเนี่ยดีใจจังเลยได้อุดหนุนพี่พลอยหรืออะไรประมาณนี้หลายเจ้ามากแล้วก็แบบเออมีเซลล์คุณพลอยเข้ามาติดต่อโดยที่เอาจริงๆพลอยไม่ได้แบบมีเซลล์เยอะพลอยขายเองด้วยแล้วพลอยก็มีผู้ช่วยอีกคนนึงที่ว่าจะวิ่งขายกันนะนะคะพวกนั้นก็จะแบบเหมือนเออมาบอกว่าเป็นเซลล์ของพี่พลอยหรืออะไรอย่างเงี้ยก็มีลูกค้ามาบอกว่าเออเนี่ยพี่พลอยมาขายไหมอะไรยังไงก็บอกว่าเนี่ยพี่พลอยมาไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ มันก็น่าเกลียดนะคะไม่ควรไปโกหกลูกค้าเขาเนอะอย่าเอาความแบบว่าคนอื่นเขาอยากจะช่วยพลอยอ่ะแล้วก็มาเอาความความน่าสงสารของพลอยไปขาย product ตัวเองเลย
และในส่วนนี้คือพี่พลอยส่งจริงๆกี่ที่กี่เจ้า
มันไม่ดีอะค่ะ เยอะเยอะมากค่ะตอนนี้เยอะมากก็ประประมาณพยายามแบบเปิดแบบพวกกลุ่มลูกค้าร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยก็หลายเจ้ามากค่ะแต่ว่าคือทุกเจ้าที่ซื้อจากพลอยไปเนี่ยต้องได้คุยโทรศัพท์กับพลอยไม่ว่าเออไม่ว่าจะเป็นร้านเล็กร้านใหญ่นะคะไม่ไม่ได้คุยโทรศัพท์ก็ต้องเจอตัวเพราะว่าพลอยเนี่ยเอาไปขายเองหมดทุกเจ้าจริงๆค่ะ
ค่ะ อย่างงี้เรามีมาตรการที่จะแบบจัดการคนที่แบบแอบอ้างยังไงบ้างคะ
คือมาตรการคงไม่มีหรอกค่ะแต่ว่าคือก็เราก็ต้องใช้แบบความจริยธรรมเนอะในการทำธุรกิจอะอย่าทำอย่างนี้เลยค่ะ
ได้มีโอกาสคุยกับคนที่แอบอ้างอะไรหรือจับตัวได้
จับตัวคือเอาจริงๆไม่อยากจะไปจับตัวใครอะนะคะไม่อยากดมมือใครมาทำอะไรพวกนี้หรอกเพราะว่าเอาจริงๆคิดเองดีกว่าว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำอะค่ะ
อันนี้ถ้าเกิดสมมุติเขายังมีอยู่ เราจะดำเนินการอะไร อย่างงี้ไหมคะ
คือก็อาจจะแบบเออโทรไปคุยนิดๆหน่อยๆคงไม่ดำเนินการทางกฎหมายหรอกค่ะเพราะว่าตอนนี้
กฎหมาย
<laughs> เรื่องส่วนตัวก็ก็แย่อยู่แล้วคงอาจจะไม่ต้องไปทำอะไรพวกนิติกรรมกับไอ้พวกอะไรอย่างเงี้ยเยอะอะค่ะ
ช่วงนี้ก็เห็นออกบูทบ่อย เห็นพาน้อง ๆ ไปด้วย
เหนื่อยมากเหนื่อยเหนื่อยจริงๆค่ะช่วงนี้คือเดี๋ยวจะกลับไปบินแล้วด้วยก็เลยพยายามทำอะไรให้มันเป็นระบบให้ให้ให้พนักงานให้ทีมเราอะเห็นตัวอย่างว่าเอ่อการวางระบบจริงๆมันควรเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยพอเราไปบินเนี่ยมันจะได้ทุกคนเขาจะได้ลงตัวมากขึ้น
แต่ธุรกิจเบเกอรี่อันนี้ก็เห็นไปได้ดีดีฮะอย่างนั้นเพราะว่ามีเห็นคนแอบอ้างแล้วมีหลายเจ้าที่รับไป
ใช่ใช่ค่ะก็ตอนนี้พยายามแบบเอ่อทำงานหนักมากจริงๆเพราะว่าเดี๋ยวพอกลับไปบินแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้ดูตรงเนี้ยเต็มที่เหมือนเหมือนทุกวันนี้อะค่ะ
อืม
ก็ก็คือปล่อยให้ทีมงานที่ว่าแบบเราก็ไว้ใจเขามากๆอะค่ะเขาให้เขาแบบสานต่อแล้วก็แบบเหมือนเออคิดแทนอะไรพลอยในการตัดสินใจอะไรหลายๆอย่างได้
อย่าง อย่างธุรกิจเราค่อนข้างจะมีแบบหลายตัวเนาะ ถ้าเรากลับไปเรากลัวจะมีปัญหาเรื่องแบบ เอ่อ ทีมงานหรือแบบอะไรงี้ไหม
อ๋อก็คือ
แบบความไว้ใจ
ก่อนหน้านี้ก็รับเอ่อทีมงานเข้ามาซึ่งก็อยู่กันมาหลายเดือนแล้วแล้วก็รู้เอ่อนิสัยใจคอของแต่ละคนแล้วก็แบบค่อนข้างมั่นใจแล้วก็ภูมิใจมากว่าคนที่เราเลือกมาเป็นคนที่ดีที่สุดแล้วค่ะ
อย่างตอนกลับไปนี่คือพร้อมเมื่อไหร่ยังไง
โอ้ยจะต้องบิน flight แรกเนี่ยจะได้เจอกันบนเครื่องวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมค่ะ ก็ตอนนี้เดี๋ยวเริ่มกลับไป
อืม
train ก็เริ่มเตรียมข้าวเตรียมของอะไรอย่างเงี้ย
จะต้องไป train
อ๋อ
ค่ะ
วันไหน
ไป train เริ่ม train วันที่เอ่อสิบเอ็ด เดือนหน้า แล้วก็ train เสร็จเอ่อน่าจะประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า แล้วก็บิน ยี่สิบเจ็ด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชีวิตครอบครัวยังไงคะณบัดนี้
<laughs> ก็คงต้องตามมีตามเกิดไปก่อน แต่ว่าลูกก็คือพยายามจะดูแลให้ดีที่สุดอะนะคะ ตอนแรกมันอาจจะเป็นช่วงที่เราต้องปรับตัวกันเล็กน้อย แต่ว่าพลอยก็จะพยายามบิน flight ที่มันสั้นๆ แล้วก็ได้กลับมาอยู่กับลูกให้มากที่สุดอะค่ะเรื่องงานอาจจะไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่อะค่ะ
เป็นห่วงน้อง
เพราะว่าทีมงานก็มั่นใจแล้ว แต่ว่าเรื่องการที่ให้เวลากับลูกๆอันเนี้ยสำคัญมากค่ะ
อาจจะมีเวลาน้อยลง เราเป็นห่วงน้องว่าเดี๋ยวจะงอแง อะไรอย่างงี้ไหมคะ?
ก็ก็คงแบบ เออไม่ไม่ขนาดนั้นนะนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้บางทีพลอยออกมาข้างนอกมาทำงานก็เช้าแล้วก็กลับเย็นอยู่แล้ว ก็พยายามจะบินให้มันระบบเดียวกันค่ะ ค่ะ ไม่ถามเรื่องส่วนตัวเลยเหรอวันนี้ดีจังเลยอ่ะดีจังเลยอ่ะ
อา ถามอะไรกัน
ไม่ได้ติดต่อนะ แต่อาทิตย์ที่แล้วเขากลับมา
อ๋อกลับมาแล้ว
อ๋อ
ไม่ได้เจอค่ะพี่อาบน้ำอยู่ข้างบนบ้านใช่
อา กลับมานี่คือกลับมายังไงอะ?
เขาคงมาทำธุระส่วนตัวเขาอะไรเงี้ยที่บ้านแป๊บเดียวค่ะ
อันนี้เกี่ยวกับ
สั้นมาก
เออ
สั้นมากสั้นมากค่ะ
อ๋อ คือหมายถึงว่าเข้ามา แต่เราไม่มีโอกาสได้เจอกันหรือยังไงคะ
อืมเออไม่ได้มีโอกาสได้เจอกันค่ะเขาก็มาจุ๊กจุ๊กจุ๊กของเขาแล้วก็เราก็อาบน้ำให้ลูกอยู่ข้างบนบ้านอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่ได้คุยกันเลยอะไรอย่างงี้เหรอคะพี่พลอย
แล้วมีใครเจอเขาไหมครับหรือว่ายังไง?
มีเมียพูม่าเจอ
อืม คือเราตัวเราเองเราไม่ได้คุยกับเขาเลยแบบ
Puma เจอ
ไม่ได้คุยเอาไม่ได้คุยเลยค่ะเพราะบ้านมันห้าชั้นเขาอยู่ชั้นล่างเราอยู่ชั้นบนสุดเลยค่ะ
อืม แล้วเราทราบไหมคะว่าเขากลับมาทำอะไรภายในบ้าน <chuckles>
ก็ไม่ทราบอะค่ะก็อันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาไม่อยากพูดด้วยว่าเขากลับมาทำอะไร
อืม แล้วอย่าง
เขา
ใช่
เรื่อง
มาเอาของมาอะไรอย่างงี้
<chuckles>
เขามาอะไร
เสื้อผ้า อะไรอย่างเงี้ย
ก็
มาขนเสื้อผ้า
อา
อา
เสียดายโอกาสที่แบบไม่ได้คุยกันครั้งที่กลับมาบ้านเลย
เออไม่เสียดายอะค่ะเพราะว่าถ้าเผื่อเขาตั้งใจจะกลับมาคุยคงได้คุยแต่ว่าเขาคงอาจจะยังไม่พร้อมอะไรเงี้ยเห็นว่าแบบ
อืม
ได้สปอนเซอร์ถ่ายรายการอะไรกันอีกแล้วก็คงเดี๋ยวก็ให้เขาไปทำงานที่เขาอยากทำดีกว่าค่ะ
ก็ยังไม่ได้เคลียร์เรื่องเอกสารอะไร
มีทิ้งโน้ตหรือข้อความอะไร
ก็ยังเหมือนเดิม
ยังไม่ได้เคลียร์ค่ะไม่ไม่ได้มีโอกาสคุยกับเขาอะค่ะให้เขาไปทำงานที่เขารักก่อนดีกว่า
เขามีฝากบอกฝากอะไรไว้ไหมครับ?
ไม่มีค่ะ
พี่พลอยค่ะอันนี้คือทางพี่เลี้ยงบอกเราเหรอคะว่าตัวพี่ปีเตอร์กลับมา
ไม่มีเลย ใช่ใช่ค่ะเขาเขาเจอเขามาเล่นกับพูม่าแป๊บหนึ่ง
อืมเขาไม่ได้ฝากบอกอะไรผ่านทางพี่เลี้ยงไหมเรื่องเอกสารหรือการดำเนินการ
ใช่ค่ะ ไม่ไม่ไม่มีเลยค่ะแค่ถามว่าแบบพลอยอยู่ไหนพูม่าอยู่ไหนอะไรเงี้ยเขาคงรีบอะค่ะ
ใจจริงเราอยากจะคุยกับเขาไหมคะวันนั้นไหนๆก็กลับมาแล้วเนาะ
มา
เอาเอาจริงๆไม่พร้อม
ไม่พร้อม
ไม่พร้อมมากๆใช่อะเพราะว่าคือเรายังไม่รู้ว่าจะแบบเหมือนตอนนั้นเขาอยู่ในมูดไหนอารมณ์ไหนเนาะก็อยากจะให้แบบเหมือนถ้าเผื่อว่าเขาพร้อมคุยแล้วก็เรารู้ว่าเขาอยากคุยจริงๆอันเนี้ยมันคงได้คุยแต่ถ้าเผื่อว่าเขาเข้ามาเร็วๆอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าเขาอาจจะไม่ได้เข้ามาคุยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาคงอาจจะต้องนัดก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย
แต่อันนี้ที่เข้ามานี่ส่ง ส่งสัญญาณที่ดีหรือว่าแบบดูเฉยๆดูแบบ
ก็อาจจะเป็นสัญญาณว่าเขาน่าจะ
คิดถึงลูก
เขาคิดถึงค่ะเขาคิดถึงเชื่อมั่นใจมากร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเขาคิดถึงแต่ว่าแบบอาจจะแบบเหมือนอยู่ในกลุ่มเพื่อนที่เขาก็แบบเหมือนคงไม่ได้แบบชักจูงกันในทางที่มันดีๆอะเนาะไม่งั้นเขาคงแบบกลับมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค อันนี้คือมาขนของมาเอาเสื้อผ้าเอาของ
พี่พลอย
อันนี้อันนี้ไม่ตอบแล้วกันนะ
สำคัญ
ละไว้ในฐานที่เข้าใจค่ะ
ก่อนหน้านี้เคยบอกว่าจะมีผู้ใหญ่มาเคลียร์ให้อะไรอย่างเงี้ยยัง
ก็ยัง
คืบหน้ายังไงคะ
ยังค่ะยังต้องกราบขอโทษผู้ใหญ่ทางฝั่งพี่ปีเตอร์ด้วยนะคะที่ทำให้แบบบางทีมันอาจจะมีเรื่องไม่สบายใจแล้วก็ทุกท่านก็อายุเยอะมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยเวลาบางทีข่าวอย่างเงี้ยคือไม่อยากให้ใครหรือว่า ใครก็ตามมานะคะไปเหมือนพูดจากล่าวถึงหรือว่าล่วงเกินหมิ่นแบบอะไรอย่างเงี้ยทำให้ผู้ใหญ่ฝั่งนู้นเนี่ยอาจจะแบบเสียใจรู้สึกไม่ดีได้เพราะว่านั่นก็ลูกหลานเขาทั้งนั้นน่ะนะคะ
พี่พลอยคะอย่างวันนี้อยากจะบอกพี่ปีเตอร์อีกทีไหมคะว่าเอ้ยกลับมาคุยกันอีกทีไหม
ค่ะ อ๋อไม่อะค่ะคือตอนนี้พลอยเหนื่อยมากพลอยขอทำงานแล้วก็พลอยเลี้ยงลูกดีกว่าถ้าเผื่อว่าวันหนึ่งเขาพร้อมแล้วพลอยก็เหนื่อยน้อยกว่านี้พลอยว่ามันน่าจะคุยกันได้ได้ดีกว่าค่ะ
เขาจะ
อย่างเมื่อวานวันวาเลนไทน์มีความรู้สึกอะไรยังไง
พี่ <laughs> พี่เหนื่อยมากพี่ออกบูธขายของมาที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะเอาเอาขนมเนี่ยแหละไปขายสี่วันเช้าเย็นเช้าเย็นเลิกดึกทุกวันเลยก็เลยแบบ คือตอนนี้มันก็เหนื่อยมากแต่ว่าก็ดีใจที่แบบแบบเออทุกคนก็ชอบทานขนมเราแล้วก็ตามมาซื้อกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กับเรื่องนี้อยากตั้งใจอยากให้จบภายในปีนี้ไหมคะพี่
คือเอาจริงๆแค่อยากได้พาสปอร์ตให้ลูกพาลูกไปเที่ยวแค่นั้นเองไอ้เรื่องการที่จะแบบคือเราก็ไม่ได้ไปมีความตั้งใจจะไปมีแฟนใหม่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่มันมีทะเบียนสมรสค้างเอาไว้มันไม่ได้มีปัญหากับชีวิตพลอยเลยแต่ว่าคือพลอยยังอยากพาลูกไปเที่ยวต่างประเทศไปอะไรอย่างเงี้ยอยู่ถ้าเผื่อว่าพี่เขาเอ่อกลับมาเซ็นหรือว่ามาช่วยทำพาสปอร์ตให้อะไรเงี้ยแค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะ
อื
ก็คือติดค้างเรื่องพาสปอร์ต
ม เรื่องลูก
ใช
เพราะว่าพ่อไม่มาเซ็น
่ คือก็ไม่ได้มีโอกาสได้คุยได้เจอกันเลยอะค่ะแต่ว่าถ้าเผื่อว่ามีโอกาสตรงนั้นอะอย่างแรกที่อยากจะขอก็พาสปอร์ตให้ลูกก่อนละกันค่ะ
อ่า
ค่ะ
โอเคเนาะ
ก่อนหน้านี้โอเค
นะคะ
ค่ะ
ค่ะก่อนหน้านี้เห็นไปหมอดูทางแล้วก็ไปล้างห้องน้ำล้างซวยอะไร
อ๋อ ไม่ได้ไม่ได้ล้างซวยอะไรเท่าไหร่หรอกค่ะคือเหมือนเออมันเป็นการทำบุญของต้นปีพลอยมากกว่าเพราะว่าตั้งแต่ต้นปีพลอยไม่ได้มีโอกาสไปวัดเลยแล้วก็คือก็ล้างห้องน้ำทุกคนก็ล้างห้องน้ำส้วมส้วมวัดกันนะคะเพราะมันก็ถือว่าเป็นการแบบทำบุญได้กุศลอย่างหนึ่งแล้วก็เออ เหมือน คือก็ได้ยินข่าวไม่ค่อยดีมาทางฝั่งของพีเตอร์เองเราก็พยายามไปทำบุญให้พ่อของลูกเราให้เขาแบบถ้าเผื่อเขามีเคราะห์มีอะไรอย่างเงี้ยเออมีอะไรที่มันไม่ดีกับเขาเราก็พยายามทำบุญแล้วก็อโหสิกรรมอะไรอย่างงี้เขาจะได้แบบ เหมือนเออดีๆหน่อยนะคะไม่ไม่ไม่ทราบเหมือนกันด้วยความสบายใจเพื่อความสบายใจของพลอยด้วยแล้วก็คือก็อยากให้แบบเขาเขากลับมาเป็นคนดีๆอีกนะคะ
อันนี้ไม่ได้มีหมอดูทักอะไร
หมอดูนี่เป็นแบบเพื่อนสนิทคือเขาก็จะเหมือนพาไปทำบุญในที่ที่แบบมันดีๆอยู่แล้วเพราะว่าปกติเราไม่ได้เป็นคนมาทางด้านสายทำบุญหนักๆนะคะเพราะฉะนั้นก็มีคนแนะแนวหน่อยก็ดีค่ะ
ชีวิตดีขึ้นบ้างไหมคะพี่
ดีขึ้นค่ะเหนื่อยขึ้นได้เงินเยอะขึ้นถือว่าค่อนข้างประสบความสำเร็จแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าค่ะ